มันก็สะดวกสบายดี
สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยสาขาโรบินสันร้อยเอ็ดนะครับ ได้มาทำกุญแจรีโมทในรถ Toyota Alphard นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ากุญแจรีโมทสมาร์ทคีย์หายหมดนะครับ เราได้ทำการขึ้นดอกและโปรแกรมกุญแจรีโมทสมาร์ทให้เรียบร้อยนะครับสองดอก หลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ดอกที่หนึ่งนะครับ unlock ล็อกนะครับ รีโมทเราใช้งานได้นะครับ สไลด์ประตูข้างก็ใช้งานได้นะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ทนะครับ ดอกที่หนึ่งสตาร์ทติด รีโมทใช้งานได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เหยียบเบรกดับ ดอกที่สองนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ unlock ล็อก รีโมทใช้งานได้นะครับ เหยียบเบรก กดสตาร์ท เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองดอกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ติดปัญหากุญแจรีโมทหายหมดนะครับ Toyota Alphard นะครับ หรือทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ท่านใดดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ